สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการ แก้ปัญหาปั๊มน้ำนะครับ อาการปั๊มน้ำทำงานแต่น้ำไม่ไหลนะครับ ก่อนอื่นถ้าปั๊มมีอาการนี้นะครับ อาการทำงานแต่น้ำไม่ไหลนะครับ ให้เราถอดปลั๊ก หรือเอาเบรกเกอร์ลงก่อนนะครับ ให้เราเอาเบรกเกอร์ลงนะครับ ถ้าเป็นปลั๊กก็ให้ถอดปลั๊กก่อนนะครับ ครับเมื่อเราเอาเบรกเกอร์ลงแล้ว ให้เราไปดู ตรงปั๊มและถังพักน้ำนะครับ ให้เคาะดูนะครับ ถ้ามีน้ำมันจะ ตึงๆหน่อยครับ ถ้าไม่มีน้ำมันจะยุบ ได้เยอะกว่านี้ครับ หรือให้เราเอาเก้าอี้ หรือใครมีบันไดก็ใช้บันได ขึ้นไปส่องดูบน ข้างบนนี้ก็ได้นะครับ เมื่อเรา ตรวจสอบตรวจเช็คแล้วว่ามีน้ำ ในถังพักนะครับ จากนั้นเราก็มาไล่ลมไล่อากาศได้เลยนะครับ อาการอากาศล็อกหรือแอร์ล็อก หรืออากาศบล็อกนะครับ หรือปั๊มกินลมเกิดจาก ก่อนหน้านี้ น้ำในถังพัก ได้หมดแท้งนะครับ และ น้ำได้เติมเข้ามาใหม่อีกครั้งนะครับ ทำให้อากาศเข้าไปบล็อก ในตัวปั๊มนะครับ เราจึงต้องมาทำการ ไล่ลมไล่อากาศก่อนนะครับ การไล่ลมก่อนอื่นเรา เปิดฝาออกเลยครับ เปิดฝาออกเลย จะเห็นจุก กรอกน้ำนะครับ ให้เปิดจุก กรอกน้ำ จุกนี้ออกนะครับ แล้วก็ใช้น้ำเติมลงไปนะครับ ใช้น้ำกรอกลงไปในจุกนี้นะครับ น้ำก็จะประมาณ น้ำขวดเล็กนะครับ500ถึง600มิลลิลิตรนะครับกรอกลงไป ตรงจุกกรอกน้ำครับ ครับกรอกลงไปเลยครับ กรอกลงไปจะเห็นว่าน้ำ จะอยู่บริเวณนี้นะครับ หลังจากกรอกเสร็จนะครับ ให้เราปิดฝาจุกกรอกน้ำได้เลยครับ แล้วก็เช็คดูวาล์วน้ำเข้าว่าเปิดหรือยังนะครับ ปิดจุกกรอกน้ำเสร็จ เช็ควาล์วน้ำเข้านะครับว่า ได้ทำการเปิดแล้วเนาะ ให้เราไป on เบรกเกอร์หรือเสียบปลั๊กได้เลยครับ ครับเปิดเบรกเกอร์ได้เลยครับ เปิดเบรกเกอร์ จะได้ยินเสียงปั๊มทำงานนะครับ เราก็มาดู ตรงก๊อกได้เลยครับเปิดก๊อกดูครับเสียงปั๊มทำงานน้ำไหลปกตินะครับ อันนี้เป็นวิธีที่หนึ่งนะครับวิธีไล่ลมไล่อากาศ วิธีล่อน้ำ ปั๊มน้ำวิธีที่หนึ่งครับ ส่วนวิธีที่สองนะครับ ก็ทำ เหมือนกันครับ ถอดปลั๊ก หรือถอดเบรกเกอร์ออกก่อนนะครับ เอาเบรกเกอร์ลงก่อนนะครับ เอาเบรกเกอร์ลงก่อน
ปลาพี่นางโอนคือว่าหิวข้าว
เอาเบรกเกอร์ลงก่อน ให้ปิดวาล์วน้ำเข้านะครับ ปิดวาล์วน้ำเข้า วิธีนี้เราไม่จำเป็นต้องเคาะถังดูหรือ ปีนขึ้นไปดูบนถังนะครับ แล้วก็เปิดใช้ประแจหรือไขควงหรือสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรานะครับ เช่นตะเกียบหรือด้ามมีดหรือมีดก็ได้ครับ หรือ ด้ามช้อนด้ามส้อมนะครับ ทาบลงไปบริเวณนี้ครับ จุดนี้นะครับเราก็หมุน ทวนเข็มนาฬิกานะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ให้ปิดวาล์วตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าใครไม่มีวาล์วก็ไม่ต้องปิดก็ได้ครับ ถ้าหน้างานมีวาล์วก็ให้ปิดวาล์วน้ำเข้าก่อนครับระหว่างเราถอด จุกฝาปิดเช็ควาล์วนะครับ ถอดออกมา เราจะเห็นเป็นเช็ควาล์วและสปริงนะครับให้เก็บไว้ก่อนครับ จากนั้นให้ปิดฝา เปล่าๆเข้าไปก่อนครับโดยที่ยังไม่ต้องใส่สปริงและเช็ควาล์วลงไปนะครับ แล้วก็มาเปิด จุกกรองน้ำตัวนี้ครับ เปิดจุกกรองน้ำนะครับ แล้วเรา มาเปิด วาล์วน้ำเข้านะครับค่อยๆหลีครับ ค่อยๆหลี ค่อยๆหลี จะเห็นว่าน้ำออกบริเวณจุกกรองน้ำนะครับ แสดงว่า น้ำได้เข้าไปใน ห้องปั๊มในเสื้อปั๊มได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ปิดวาล์วครับปิดวาล์ว แล้วก็ปิด จุกกรองน้ำนะครับ แล้วก็เปิด ฝาปิดเช็ควาล์วออกมาครับใส่ประกอบเช็ควาล์วและสปริงลงไปคืนนะครับ อันนี้เป็นเช็ควาล์วนะครับ หรือเราจะเอาเช็ควาล์วไปทำความสะอาดก่อนก็ได้นะครับก่อนใส่ กลับคืนลงไปนะครับ ใส่เช็ควาล์วลงไปนะครับ ตามด้วยสปริงนะครับ แล้วก็ ฝาปิดเช็ควาล์วนะครับ จากนั้นก็ปิดลงไปครับ หมุน ตามเข็มนาฬิกานะครับหมุนให้ตึงมือนะครับ ตึงๆพอครับ จากนั้น ปิด จุกเติมน้ำแล้วฝาปิดเช็ควาล์วเสร็จ เรามาเปิดวาล์วน้ำเข้านะครับ เปิดวาล์วน้ำเข้า แล้วก็มาดูวาล์วน้ำออกก็ เปิดวาล์วน้ำออกนะครับ จากนั้นเราก็ ไปเสียบปลั๊ก หรือเอาเบรกเกอร์ขึ้นได้เลยนะครับ เอาเบรกเกอร์ขึ้นเลยครับ เมื่อเอาเบรกเกอร์ขึ้นจะได้ยินเสียงปั๊มทำงานนะครับ เราก็มาเปิด ดูก๊อกน้ำนะครับ ปั๊มทำงานน้ำไหลปกติครับ เป็นวิธีการแก้ไขปัญหา อาการปั๊มน้ำทำงานแต่น้ำไม่ไหลนะครับทั้งสองวิธีนะครับ หวังว่าคลิปนี้ คงจะเป็นประโยชน์ กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปครับผม ครับสวัสดีครับ